สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครั้งนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนกันในเรื่องของประโยค 2 ส่วนและประโยค 3 ส่วนกันเรียบร้อยแล้วเนาะในวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนกันในเรื่องของประโยคอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นประโยคอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของประโยคสื่อสารนั่นเองค่ะ ประโยคสื่อสารคืออะไรนะคะ ประโยคสื่อสารก็คือ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารกันนะคะ เพื่อให้ผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังเนี่ยมีความเข้าใจตรงกันนะคะ ซึ่งผู้ใช้เนี่ยจะต้องเลือกใช้ประโยคเนี่ยให้ตรงตามจุดประสงค์ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าประโยคสื่อสารเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ประโยคสื่อสารนะคะก็จะมี1ประโยคบอกเล่านะคะ2ประโยคปฏิเสธนะคะ3ประโยคคำถาม 4ประโยคแสดงความต้องการ 5ประโยคคำสั่งและสุดท้ายนะคะ ประโยคขอร้องนั่นเองนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันครึ่งหนึ่งมาดูว่าเราจะเรียนประโยคอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะ และประโยคคำถามนั่นเองนะคะ3ประโยคเท่านั้นนะคะ งั้นเราไปเรียนทีละประโยคพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากประโยคแรกนะคะก็คือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าคืออะไรนะคะ ประโยคบอกเล่าก็คือเป็นประโยคที่ใช้บอกเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อื่นได้รับรู้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ คุณครูยืนดูนักเรียนแปรงฟันนะคะ คุณครูยืนดูนักเรียนแปรงฟันนะคะ ประโยคที่2นะคะฉันใส่บาตรก่อนมาโรงเรียนนะคะ ฉันใส่บาตรก่อนมาโรงเรียนนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือเป็นประโยคที่เราต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่เราได้ทำมาในแต่ละวันเนี่ยให้กับผู้อื่นได้รับรู้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองนะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะก็เป็นประโยคที่ใช้บอกเรื่องราวนั้นๆว่าไม่ใช่ไม่ต้องการหรือว่าไม่จริงนะคะ มักจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้รวมอยู่ในประโยคนะคะเป็นประโยคที่ เป็นการปฏิเสธนะคะก็จะมีไม่ไม่ใช่ไม่ได้นะคะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่นฉันไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะฉันไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะก็จะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ฉันไม่ชอบรับประทานผักนะคะฉันไม่ชอบรับประทานผักนะคะเอาไหนใครไม่ชอบรับประทานผักยกมือขึ้นนะคะ มาดูต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประโยคคำถามนะคะประโยคคำถามนะคะเอาไว้ทำอะไรนะคะประโยคคำถามก็จะไว้ใช้ถามผู้อื่นนะคะหรือเมื่อต้องการคำตอบนะคะก็มักจะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่หรือว่าทำไมอยู่ในประโยคนะคะยกตัวอย่างเช่น อาหารเย็นวันนี้มีอะไรบ้างนะคะอาหารเย็นวันนี้มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีคำว่าอะไรนะคะเป็นประโยคที่ ต้องการคำตอบนะคะ มาดูประโยคต่อไปนะคะ เด็กคนนั้นร้องไห้ทำไมนะคะเด็กคนนั้นร้องไห้ทำไมนะคะก็จะมีคำว่าทำไมอยู่ในประโยคนะ มีอีกไหม ต่อไปนะคะ ใครเห็นนกบ้างนะคะใครเห็นนกบ้างนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีคำว่าใครนะคะ ใครเห็นนกบ้างก็จะเป็นประโยคคำถามที่ต้องการ คำตอบนะคะ ต่อไปนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ3ประโยคนะคะก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมแยกประโยคนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนนะคะมาให้นักเรียนได้ ลองทดสอบหลังเรียนกันนะคะว่านักเรียนเข้าใจที่คุณครูสอนไปมากน้อยเพียงใดนะคะเริ่มที่ข้อแรกนะคะข้อที่1นะคะคุณครูถามว่าข้อใดคือประโยคบอกเล่านะคะข้อใดคือประโยคบอกเล่านะคะระหว่างข้อที่1เธอซื้อมังคุดมาจากที่ไหนนะคะข้อที่2ฉันชอบกินมังคุดนะคะและข้อที่3ฉันไม่ชอบกินมังคุดนะคะ3ข้อนี้นะคะข้อไหนเอ่ยที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ข้อไหนนะช่วยคุณครูดูซิช่วยคุณครูตอบซินะคะระหว่างข้อที่1ข้อที่2หรือว่าข้อที่3นะคะตอบกันได้หรือเปล่านะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คืออะไรเอ่ยที่เป็นประโยคบอกเล่า ฉันชอบกินมังคุดนั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะข้อแรกผ่านไปตอบกันได้หรือเปล่านะคะมาดูข้อที่2เลยนะคะ ข้อที่2นะคะ ข้อใดคือประโยคปฏิเสธนะคะข้อใดคือประโยคปฏิเสธนะคะระหว่างข้อที่1ฉันไม่ใช่นักมวยนะคะข้อที่2เธอเป็นนักมวยใช่ไหม ข้อที่ 3 พี่ของฉันเป็นนักมวย 3 ข้อนี้นะคะ ข้อไหนเอ่ยที่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ตอบกันได้หรือเปล่าช่วยคุณครูตอบนะ ลองดูดีๆนะคะ มีข้อไหนบ้างข้อ 1 หรือเปล่า ข้อ 2 หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นข้อ 3 นะคะดูดีๆ ตอบได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมกันเลยนะคะ เฉลยก็คือ ฉันไม่ใช่นักมวยนั่นเองนะคะ คือประโยคปฏิเสธนะคะ มาดูที่ข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปนะคะก็คือ ข้อใดเป็นประโยคคำถาม ข้อใดเป็นประโยคคำถามนะคะ ระหว่าง ฉันไม่ชอบออกกำลังกาย และฉันออกกำลังกายทุกวันนะคะ และเธอออกกำลังกายที่ไหนนะคะ3ข้อนี้ข้อไหนเอ่ยที่เป็นประโยคคำถาม ตอบได้ไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะข้อไหนเอ่ยข้อ 1 ข้อ 2 หรือว่าข้อ 3 นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เธอออกกำลังกายที่ไหนนั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบทดสอบที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ทำกันตอบกันได้หรือเปล่านะคะ ใครตอบได้ทุกข้อเลยเนี่ยสุดยอดนะคะ ถือว่าเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของประโยคสื่อสารไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ